ในเดือนปีใหม่เดือนมกราค่ะแม่ครูก็สิมาบอกมื้อบุญมื้องานนะคะ ที่เร็วๆนี้แม่ครูสิได้ไปไสแด่นะคะก็คือมื้อมื้อฮื้อนี่แหละค่ะ วันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกแปดนะคะ ก็ได้บนแม่ฮันนี่นำเนาะค่ะทางอาจารย์สมจิตเพิ่นผ่านไปเพิ่นก็เลยเลยไปบนบนบานศาลกล่าวว่าคันมีโชคมีลาภคันจับปิงปองได้เพิ่นว่าก็สิเอามาลำมาลำให้เด้อว่าซั่นเป็นคอนเสิร์ตวงแม่ครูว่าซั่นลำคู่กับแม่ครูนำนะคะก็พอดีก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็คุยแล้วก็ให้บนปู่อยู่นี่นำนะคะ เพิ่นก็หยิบได้หนึ่งห้านั่นล่ะค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งบัดนี้แม่ครูก็ว่ามันแม่ครูก็ว่ามันตรงกับมันตรงกับพศเกิดแม่ครูจังซี่นะคะวันที่วันที่หกมกรานะคะแม่ครูเกิดพศสิบห้าจังซี่นะคะแม่ครูก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ได้หลายอยู่เนาะค่ะก็ได้โชคได้หมานแล้วก็พร้อมกับเพิ่นเว้าไว้นะคะเว้าไว้ก็ได้ศูนย์เก้านำแล้วก็มันก็ได้ ห้าหนึ่งนี่แหละค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ได้หลายเติบเพราะว่าว่าได้บนไว้แล้วก็เลยได้หยิบจับไว้จังซี่น่ะค่ะนี่ค่ะพ่อเอ้านี่ค่ะสูตรสิบใบก็มีแม่ครูก็ได้หลายอยู่ดอกค่ะหลายหลายใบอยู่ค่ะรวมแล้วก็สิตกไปสองเกือบ
ครับ
สองสองร้อยใบนะคะ
แม่ครูก็ใช้
ค่ะก็ได้แต่แต่ห้าหนึ่งน่ะค่ะ
เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าหนึ่งนะครับ
นี่ล่ะค่ะก็เลย
บ่รวมบ่รวมเก้าหนึ่งเนาะครับ
<laughs> เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าเยี่ยมเก้าหนึ่งตกงวดสิมา <laughs> งวดนี้ค่ะก็ถือว่าเราได้ไปลั่นปากลั่นลั่นคำเนาะค่ะว่าเออสิไปรำให้นะคะไปรำให้แล้วก็ไปรำแก้บนแล้วก็สิมีทีมงานทางแม่ครูนั่นล่ะค่ะเป็นนางรำนำแล้วก็มีหางเครื่องเทิงเวทีค่ะพบพ้อกันเนาะค่ะอยู่ศรีสะเกษเด้อเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
ค่ะศรีสะเกษนะคะพบพ้อกัน เอฟ ซี สายบุญอยู่แถวนั้นก็มีนะคะก็สิได้ได้เบิ่งนะคะกลางเว็นเด้อค่ะกลางเว็นเริ่มตั้งแต่สิบนาฬิกาฮอดบ่ายสองหรือบ่ายสามนี่ล่ะค่ะค่ะได้ไปม่วนไปซื่นนำกันแล้วก็ไปขอพรแล้วก็แม่ครูก็สิลุ้นลุ้นให้นะคะลุ้นให้ว่าจับลูกปิงปองนะคะปู่ว่าให้สมจิตบ่อทองเพิ่นจับสามลูกแม่ครูจับสองลูกเนาะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะค่ะเพราะว่าให้เป็นแนวทางแล้วก็พร้อมกับแล้วแต่บุญวาสนาเฮาค่ะเป็นการเสี่ยงโชคเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าอิหยังดอกค่ะบ่แน่นอนกับแน่นอนกับบ่แน่นอนเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะอันนี้คือการเสี่ยงโชคก็คือตัวนี้ล่ะค่ะก็คือหยิบจับมาว่าแม่ครูเกิดพศสิบห้าจังซี้
ครับ ครับ
อาจารย์สมจิตเพิ่นก็หยิบได้สิบห้าจังซี้แหมแล้วบัดนี้เพิ่นว่าบนคันได้เดี๋ยวสิได้ไปรำให้ ศาลแม่ฮันนี่นำเลาว่าก็ก็เลยแม่ครูก็เลยทุ่ม <laughs> ก็เลยทุ่มตัวนี้หลาย
ครับผม
ค่ะ เก้าศูนย์กับปู่เลาก็บอกนะคะก็นำกันนั่นล่ะค่ะปู่ว่าแม่ครูเกิดพ.ศ. ใดก็เชื่อมโยงกันไปนั่นล่ะก็ไปก็นำพาด้วยปู่เราคือเก่าเนาะค่ะอันใดก็ได้ค่ะปู่เพิ่นสั่งแม่ครูก็ได้เฮ็ดนะคะนี่ล่ะก็เลยได้โชคได้หมานก็เลยสิได้ไปแก้บนเนาะค่ะแก้บนซะก่อนนี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทั่วสารทิศมีเนาะค่ะเพียงแต่ว่าเราสิเฮ็ดถึงบ่ถึงแค่นั้นเพียงแต่ว่าคำเว้าคำจาเราสิศักดิ์สิทธิ์เพียงใดหรือว่าคำเว้าคำจาเราเราเว้าแล้วเราสิเฮ็ดได้ส่ำใดจั่งซี้น่ะเพิ่นก็เบิ่งผลงานเราคือกันนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งการเล่นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะมันเสี่ยงหมดทุกคนเนาะค่ะมีได้มีเสียมีหลุดนำแล้วก็มีได้นำนั่นล่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างคือจั่งอยู่กับดวงอยู่กับบุญวาสนาอยู่ที่บุญศีลทานเราพร้อม
ครับ
ค่ะแม่ครูก็ทำบุญบ่ได้ขาดนะคะพร้อมกับทีมงาน เอฟ ซี สายบุญเพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะคือมื้อนี้ก็เอาขึ้นให้ปู่เรียบร้อยเด้อค่ะรายชื่อรายเสียงพร้อมกับของยิ้มของแตงโมนะคะเพิ่นได้โชคได้หมานพร้อมกับพ่อเขียดบักแอแล้วก็คุณแอปเปิลนะคะเพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นก็มาเฮ็ดตามสัญญานะคะมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำแม่ครูก็คือกำลังสร้างมหาเจดีย์นะคะเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดปู่ว่าเจดีย์สร้างอยู่วัดบ้านมืดนะคะวัดป่าบ้านมืด
ครับผม ช่วงนี้กำลัง
ตำบลสำพร้าวเด้เนาะ
ครับผม ช่วงนี้กำลังสร้างกำแพงแก้วครับผม
ค่ะเพราะว่าสร้างยอดตัวตัวนี้กำลังสิเสร็จ
ครับ
แล้วบัดนี้สร้างกำแพงแก้วรอบนะคะทั้งรอบนี่ล่ะรอบรอบอั่นเจดีย์นะคะแม่ครูสั่งให้ช่างเสยเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วแม่ครูก็วางเงินแล้วเทื่อหนึ่งบัดนี้วันที่สิบหกเนาะค่ะวันที่สิบหกมกรานะคะเพราะว่าหวยหวยรัฐบาลไทยเราออกวันที่สิบเจ็ด
ครับผม
ค่ะ
วันที่สิบหกแม่ครูสิเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะต้นผ้าป่ารวบรวมปัจจุปัจจัยนะคะไปเฮ็ดไปสร้างที่แม่ครูได้รับปากปู่ไว้ว่าสิเฮ็ดให้สิสร้างให้สำเร็จนะคะใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะค่ะได้จักเปอร์เซ็นต์ละยิ้มคันคันว่าไปเจ็ดสิบบ่
ครับ อันใด ครับผม
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเพราะว่ามัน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 หลายอย่างนะคะ
ครับผม ครับ
อุปกรณ์การประกอบมันหลายอย่างเพราะว่าเฮ็ดตัวข้างในแล้วก็สิเหลือเอารอบนอกเพราะว่าสิได้ปูกระเบื้องหมดเนาะค่ะเทเทแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ทั้งทั้งองค์ข้างในก็ต้องมีองค์ปู่องค์พระประธานเนาะค่ะก็สิโดนเติบอยู่ดอกค่ะคันคันเฮ็ดบ่ทันก็สิปีหน้าจั่งสิได้ฉลองเนาะค่ะ
ครับ ก็แล้วแต่ปู่สิสั่งให้แล้วตอนใด
เออก็แล้วแต่ปู่อันนี้ก็เพราะว่าแม่ครูก็ค่อยเฮ็ดนะคะเพราะว่าก็
ครับผม ครับผม
ได้โชคมาแม่ครูก็เฮ็ดไปจ้ะได้โชคมาจั่งซี้ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นประทานโชคลาภแม่ครูก็ได้นะคะก็ได้ไปเฮ็ดไปสร้างนี่ล่ะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่สร้างอยู่วัดป่าบ้านเมือดอย่าลืมเนาะค่ะวันที่สิบหกเด้อค่ะเด้อไปแห่ต้นผ้าป่าแล้วก็กลับมาก็สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงคนอยู่หอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดปู่บอกว่าให้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้ออีนางก๋วยเตี๋ยวมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงคนว่าซั่นเฮ็ดอยู่ไสรู้จักบ่เฮ็ดอยู่หอปู่ชีปะขาวแล้วว่าหอปู่ชีปะขาวเลขที่เท่าไหร่แล้วว่าเฮ็ดเลี้ยงคนอยู่นี่ล่ะหลังจากที่เฮาแห่ต้นผ้าป่าผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดโรงทานนะคะได้นะคะเฮ็ดเป็นโรงทานสิเฮ็ดหยังก็บอกแม่ครูโทรหาได้นะคะหรือว่าทั้งยิ้มทั้งแตงโมค่ะสิให้ว่าโรงทานคือเฮาสิไปแจกคนอยู่ทางวัดก็ได้เพราะว่าอาจารย์สมจิตบ่อทองเพิ่นก็มาเพิ่นมาคือเก่าเพราะว่าเพิ่นได้ขอปู่ไว้เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำเนาะค่ะทั้งทีมงานเพิ่นค่ะที่ได้เฮ็ดงานร่วมกันนะคะ
ครับผม
คือสายบุญนำกันทำบุญนำกันนะคะเพิ่นเพิ่นก็มักทางนี้ค่ะแล้วเพิ่นเป็นนักร้องที่แบบว่านักร้องสายบุญก็ว่าได้นะคะเป็นงานเล็กๆน้อยๆจั่งซี้ก็เพิ่นก็มาช่วยจั่งซี้นะยิ้ม
ครับ
อืมบัดนี้ก็เลยได้ร่วมงานกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดด้วยใจทุกคนเฮ็ดด้วยใจบริวารปู่คือกันค่ะเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจผู้ใดคิดจั่งใดคิดดีทำดีปู่ว่าคิดดีทำดีบารมีเกิดสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับเราคันเราคิดบ่ดีทำบ่ดีร้อนรนเจ้าของเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำค่ะเราเราคิดบ่ใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดเราก็อยู่เย็นเป็นสุขคันเราคิดร้ายกับผู้อื่นเราก็ร้อนก็รนเจ้าของนี่ล่ะทุกสิ่งทุกอย่างแม่ครูพาเฮ็ดเห็นจะๆนะคะเห็นเต็มตาแล้วก็ผู้ใดอยากมาเบิ่งว่าเออแม่ครูเฮ็ดจริงสร้างจริงบ่เพิ่นได้อีหลีติรึแม่นความคุยซื่อๆผัดว่าอันนี้ก็แม่ครูบ่ไปแข่งผู้ใดนะคะอันนี้คือแรงอธิษฐานของแม่ครูเองนะคะที่ได้รับปากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เออว่าคันมีโชคมีลาภชีวิตนี้ก็ขอมอบให้ปู่ก็สิรับใช้ปู่ไปตลอดแม่ครูว่าจนกว่าปู่สิให้เซารับใช้จั่งซี้น่ะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดไปหอนสิหมดแด่ปู่เพิ่นก็ช่วยเนาะค่ะหอนสิหมดแด่ก็มีแนวบันดลบันดาลใจจั่งซี้ล่ะค่ะคือจั่งวันเกิดแม่ครูจั่งซี้แม่ครูเกิดพ.ศ.
<clears throat> ครับผม
ใดอายุเท่าใดเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะปู่
ครับ
ก็ไปซื้อซะหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสามสามห้าเลขแม่ครูก็มาคำนวณมามาหนึ่งกับหกแม่นบ่ยิ้ม
<clears throat> ครับ
แม่ครูก็บอก เอฟ ซี บ่แม่นว่าออกแล้วจั่งบอกเนาะค่ะเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะคะตั้งแต่ยิ้มแตงโมพ่อเขียดบักแอเพิ่นเฮ็ดคลิปมาเนาะก็ให้เป็นแนวทางแม่ครูก็ว่าคันมักหนึ่งก็หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ที่แม่ครูย้ำให้นะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่ครูก็ต้องกลับค่ะซื้อก็ต้องกลับ ผู้ลางคนก็ว่าทึนน้อยนะคะ ทึนน้อยก็จริง แต่ว่าเราซื้อถูกเราบ่กลับ ก็ทึนน้อยก็หมดน้อย <chuckles> ทึนหลายก็หมดหลายคันเราบ่กลับเนาะค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่ครูก็ต้องกันไว้ค่ะต้องกันไว้
ค่ะ
มันสิกินข้าวคำเดียว หรือว่าสิให้ตัวเดียว คือเลขร้อยตัวมันก็เป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจั่งผลบุญของเรานั่นล่ะค่ะ เราเฮ็ดเราจั่งได้ค่ะ บุญศีลทานเราถึงเวลาเบิกบุญได้บ่ต้องท้อถอยหรือน้อยใจ ผู้ลางคนก็ว่าได้ยินอยู่ เอาบ่ได้ ผู้ลางคนก็ว่าจักเว้ายามใด ยามออกมาจั่งเว้า
อืม
ผัดว่า <chuckles> แม่ครูก็โชว์ลอตเตอรี่ แม่ครูหยิบจับ แม่ครูก็เว้าให้ฟังว่าหนึ่งห้าห้าสามอยู่เดะเนาะ
ครับแสดงว่าผู้จั่งซั้นเพิ่นบ่ติดตามคลิป
ค่ะ
เออ เพิ่นบ่ติดตามคลิปแล้วเพิ่นบ่
ค่ะ
ครับผม
ศรัทธา
แม่นครับผม
ค่ะสำหรับ
ค่ะผู้บ่บ่ศรัทธาจริงเพิ่นก็
ค่ะวันเกิดแม่ครูนี่เนาะ เฮ็ดคลิปยามใดเขาเว้าตลอดเนาะค่ะ
อืม ค่ะ ผู้ลางคนก็ อันนี้แม่ครูก็บ่ได้ว่าดอก เพราะว่าคนส่วนหลายอัตตานาราชเนาะ
ครับ
สิให้ถูกใจหมดซุผู้ซุคนเป็นไปบ่ได้นะคะ
ค่ะ
แม่ครูก็เฮ็ดในหน้าที่ของแม่ครู
ค่ะ
เอฟ ซี หรือว่า เออ คือจั่งยิ้ม คือแตงโม คือพ่อเขียดบักแอเอกวันเนาะค่ะ พร้อมกับน้องหญิงน้องไอจั่งซี้น่ะค่ะ เขาก็เฮ็ดทำงานเนาะค่ะ ทำงานก็คือ เออ เฮ็ดงานให้ปู่จั่งซี้ล่ะ ก็ เอฟ ซี เพิ่นทักมาจั่งซี้ เออ ตัวใดเพิ่นปู่เว้าตัวใดจั่งซี้ เขาก็เขียนให้ สำหรับมื้อนี้อาหารกลางวันก็มีหยังแหน่แตงโม
ค่ะ
ค่ากล้วยตอกก๋วยเตี๋ยวปู่ว่า
ค่ะ
อืม แม่ครูก็จำบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ปู่ตาให้แตงโมให้ระวังหกสิบแม่นบ่
ให้ให้
เก้าสิบ
เก้าสิบ ค่ะให้
ให้ให้เก้าสิบแต่ว่าให้ระวังหก หกศูนย์นำเนาะค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับปู่ตาให้เติมน้ำมันไปกลับมื้อนี้นะคะ สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
นะคะ ค่าขนมสิบหกนะคะ สิบเจ็ด สิบหก เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ แล้วก็ทิปค่ะปู่ขอทิปจากพี่เปิ้ลเนาะค่ะ
มี เออทิปอืม เออ ขอทิปจากนางเปิ้นเฮ็ดต้นบักขามมา อันงวดสิมานี่เฮ็ด เฮ็ดมาสิบหกต้นว่าซั่น อันนี้คือ
ค่ะ
คือคำพังเพยเปรียบเปรยของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นอาจจะให้เป็นแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
เราก็พิจารณาเบิ่ง คันอยากหยิบจับก็หยิบจับได้สิบหกกับสิบเก้างวดนี้เนาะค่ะ
ขอ ขอห้าสิบบาทได้แล้วแม่ครู
ค่ะ
แล้วบัดนี้ปู่เลยว่า
ค่ะ
โอ๊ย อั่น แอปเปิลก็คือ คือ คือ อั่น บ่ให้ทิปปู่ตาน้อ ปู่ตาขอจักห้าสิบแหน่มื้อนี้ว่าซั้น
ค่ะมื้อนี้เด้อค่ะ
มื้อนี้เลาว่า ขอจักห้าสิบแหน่ บัดนี้ อั่น เทิงเขียดบักแอ๋ เทิงแม่ปัดว่าซั้น คนละห้าสิบเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ อัน อันปู่เว้าเดะเนี่ย อ่า ทิปปู่ตาห้าสิบบาท เติมน้ำมันเนาะค่ะ มื้อนี้ปู่ตาสิเอาไปเติมน้ำมันรถบักเบนซ์
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ครับ
นี่ล่ะหนึ่งเก้า แล้วก็ปู่ตา อั่น อั่น สวดให้ยิ้มบ่
ครับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> โอมาลุกคุกคุยให้ยิ้มสวดหกสิบจบหกสิบ
<chuckles> ค่ะหก หกสิบจบ
หกสิบจบแล้วว่า
ค่ะ
พิจารณาหรือเราสิเอาไปเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะ
ค่ะ
ครับ
หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็มีหกศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งหกเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ ที่แน่ๆแม่ครูหยิบจับเลยค่ะ อันนี้ส่วนตัวส่วนตัวเนาะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
ค่ะมีหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์มีสามตัว
สาธุ
ครับ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์อันนี้ส่วนตัวของแม่ครูเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ก็ก็ลองพิจารณาเบิ่งหามันเข้ากับของผู้ใดเนาะค่ะเนาะก็บ่หนีไปไสอีหลีล่ะเรียกก็ก็วนอยู่นี่ล่ะ
<chuckles> ครับ
บ่หนีก็ตามว่าแต่เราได้นะคะอันนี้เราได้จริงเราก็เฮ็ดจริงนะคะอันนี้เราก็บ่ได้ว่าอุปโลกน์มาว่าเออเลขออกแล้วจั่งเว้ายามบ่เข้าแม่ครูก็ว่าบ่เข้า
ค่ะ
<laughs> ค่ะช่วงเข้าพรรษาเนาะ
ครับ
ก็ฮอดแต่มาได้นี่ล่ะค่ะผู้ลางคนก็ว่าโอ๊ยซั่วเพิ่นสิได้เพิ่นหมดหลายปานใดเพิ่นว่า
<chuckles>
<laughs> อันนี้มันก็เป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะมันมันก็คือว่าล่ะเรานักลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องลงทุนไปก่อน
แม่นครับ คันบ่ลงทุนก็บ่ได้ครับ
เออลงทุนทุกอย่างแม้แต่เราเฮ็ดนาเราก็ยังได้ซื้อปุ๋ยหว่านแม่นบ่
<chuckles> แม่นครับ
ยังได้จ้างรถไถมาไถเอาข้าวมันสิงามบ่งามก็อยู่ที่ว่าน้ำมันสิท่วมบ่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ครับผม
เราก็ต้องเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างเสี่ยงเนาะค่ะเสี่ยงเราก็ว่าให้กันบ่ได้เนาะค่ะ
อืม ครับ
คันคันมักเราก็ติดตามคันบ่มักก็เราก็บ่ติดตามเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
บ่เป็นหยังอันนี้แม่ครูก็เฮ็ดในสายบุญของแม่ครูเนาะค่ะ เอฟซีสายบุญซุคนขอให้เข้าใจนะคะเพราะว่าให้ว่าแม่ครูเฮ็ดทุกวิธีทางนะคะวิถีทางเพราะว่าพระก็ถึงเวลาวันที่สิบหกก็ไปรำแก้บนเนาะค่ะรำถวายจั่งซี้น่ะค่ะรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็เพิ่นก็ถึงว่าเพิ่นย่างโยงๆบ่ได้คือเราแต่ว่าเพิ่นก็อาจสิเพิ่นก็มีจิตพิเศษนะค่ะลูกหลานเฮ็ดถึงเพิ่นก็ให้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ผลหมากรากไม้ดอกหมอกดอกไม้ผู้ลางคนเพิ่นก็ฝากมานะคะเป็นคุณอิหยังก็อั่นพ่อเลาอยู่เยอรมันน่ะ
อา
ค่ะเพิ่นก็ฝากคุณสมภารน่ะค่ะ
คุณ คุณสมภารครับ
ค่ะฝากขึ้นให้ปู่เนาะค่ะเป็นดอกหมอกดอกไม้พวงมาลัยจั่งซี้
ครับ
หลายผู้หลายคนเนาะค่ะผู้ลางคนก็ว่าซื้อดอกไม้ใส่ให้เด้อเด้อมื้อนี้วันศีลวันพระจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นฝากมาก็ได้ได้เฮ็ดให้ก็ถือว่าได้บุญนำกันนะคะเนาะก็ได้บุญนำกันทุกอาทิตย์แม่ครูเฮ็ดนะคะพาทีมงานเราเฮ็ดค่ะบ่ได้ขาดพร้อมกับเวลาไปร้องไปรำจั่งซี้ล่ะมื้อใดเลขสิออกเดือนหนึ่งสองเที่ยแล้วก็คันปัจจุปัจจัยมันพอได้เฮ็ดได้สร้างแม่ครูก็เฮ็ดต้นไปจั่งซี้ล่ะค่ะอ่าจั่งใดก็แม่ครูขออวยพรให้เด้อค่ะเด้อพบพ้อกันวันที่สิบสี่ขอให้
ครับ
เอฟ ซี สายบุญซุผู้ซุคนเนาะค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อกิจการงานให้เจริญก้าวหน้าทำมาค้าขึ้นร่ำรวยเงินทองปังๆซุผู้ซุคนค่ะสวัสดีค่
สาธุ
สาธุครับ
ะ
สาธุครับ
ขอให้ทุกคนมีโชคนะครับ
ค่ะ บ่เซาดอก
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอดไอพารวย ค่ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่กำลังเข้ามาติดตามและเข้ามารับชมค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบสอง ค่ะ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนาะค่ะ จวนจ้อแล้วค่ะ ที่แม่ครูกับทีมงานเราจะเดินทางไปศาลคุณแม่ฮันนี่เนาะ วันที่ สิบสี่ ค่ะ แต่ก็สิออกเดินทางก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ค่ะ มื้อนี้แตงโม ก็ได้นำปัจจัยของพ่อพี่น้องเนาะขึ้นถวายปู่แต่ก็ได้คารวะปู่และแตงโมก็ได้ทำต้นมะขามค่ะถวายปู่เนาะค่ะเพราะว่าแตงโมก็ได้โชค เล็กๆน้อยๆก็ทำต้นขึ้นถวายปู่ค่ะปู่ให้แตงโมเนาะค่ะ ให้แตงโมเก้าศูนย์ค่ะ ให้เก้าศูนย์เฮาก็ระวังหกศูนย์ไว้นำแน่ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาค่ะเป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเฮาซื้อเก้าศูนย์เฮาก็ต้องซื้อหกศูนย์นำเนาะค่ะ ค่ะ เป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคค่ะ ค่ะแล้วก็ค่ะ ปู่ก็ได้ให้ค่ะ คุณมงคลชัยเนาะค่ะ ปู่บอกว่ามงคลชัยค่ะบ่ได้ไปนำหมู่แม่นบ่วันที่สิบสี่ค่ะ ปู่ก็เลยว่า ปู่ให้ค่ะสำหรับผู้สิไปเนาะค่ะ ไปไปศาลคุณแม่ฮันนี่ ปู่ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ เดี๋ยวพ่อจะให้ค่าน้ำมันว่าซั่นสิบเจ็ดบาทไปกลับได้เด้อค่ะค่าน้ำมันสำหรับผู้ใดจะเดินทาง ค่ะแล้วก็มีเนาะคุณพี่มงคลชัยค่ะ มงคลชัยบ่ได้ไปนำหมู่ปู่ก็เลยบอกว่า วันที่สิบหกให้มาหอพ่อว่าซั่นค่ะ วันที่สิบหกมาหอปู่ชีปะขาวก็คือเก้าเก้าแปดเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งระหว่างสิบหกกับเก้าเก้าแปดค่ะ แล้วก็พี่แอปเปิลก็ได้ร่วมถวายเนาะเอพี่แอปเปิลก็ได้โชคค่ะ ปู่บอกว่างวดหน้าพ่ออยากได้ต้นมะขามว่าซั่นเฮ็ดต้นมะขามมาให้พ่อได้บ่สิบหกต้นว่าซั่นว่าค่ะ แล้วก็ปู่ก็เลยขอติปจากพี่เปิ้ลเนาะค่ะ ปู่ตาขอติปห้าสิบห้าสิบบาท ปู่บอกว่าห้าสิบในมื้อนี้เด้อว่าซั่นว่า แล้วปู่ก็ให้ติปห้าสิบบาทนี่พ่อจะเอาไปเติมน้ำมันรถรถไดนอมาแดงก็บ่แม่นว่าซั่นเติมบักเบนซ์ว่าเติมเต็มถังเลยเนาะค่ะสำหรับทะเบียนรถเบนซ์ก็คือหนึ่งเก้าค่ะ แล้วก็ยิ้มได้ทำต้นมะขามถวายปู่อีกค่ะ ปู่ให้ยิ้มเนาะค่ะ ปู่สวดให้ยิ้มหกสิบจบค่ะหกสิบจบว่าซั่นว่าเป๊ะเลยได้ยิ้มว่าซั่นว่าเนาะค่ะ แล้วปู่ก็ได้ยกมือค่ะ ยกนิ้วโป้ขึ้น ยกโป้แถมก้อยว่าซั่นว่าเฮาก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับไอ้นักเสี่ยงโชคยกโป้ โป้ตีเป็นหยังก้อยตีเป็นหยังค่ะพี่พี่น้องเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งยกโป้แถมก้อยค่ะ ปู่บอกว่าปู่สิให้แม่ครูไปหยิบลูกปิงปอง ปู่บอกว่าถ้าเบิ่งเด้อแม่ครูสิหยิบต้องมีเก้าว่าซั่นว่าสิเก้าหน้าเก้าหลังก็รอเบิ่งเอาว่าซั่นว่า ปู่บอกว่ามีเก้าแท้แน่นอนว่าซั่นว่าค่ะสำหรับแนวทางปู่ตาก็มีอยู่ส่ำนี้เนาะค่ะสำหรับผู้ที่เสี่ยงโชคค่ะ ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ก็เก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกห้าศูนย์หกศูนย์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถเบนซ์เด้อค่ะหนึ่งเก้าค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีวขาวพร้อมองค์ปู่ตาเฮาเฮงๆรวยๆสู้ผู้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แตงโมสวัสดีค่ะ